สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะ ในวันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ ชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรงจัดประชุมประจำเดือนมีนาคม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นประธานมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนมีนาคม สถานีตำรวจภูธรแม่สอดมอบใบประกาศนียบัตรให้นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ปะหลังจบหลักสูตรครูแด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นประธานมอบเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุผู้พิการประจำเดือนมีนาคมภายในเขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะ นายณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากพร้อมสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก นายกันกันนิน ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด นายกุลเครือวีระประธานสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ร่วมเป็นเกียรติในการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง สิบ ชุมชน โดยทำการมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการที่หอประชุมศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยพิเศษได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นตามนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดซึ่งเทศบาลนครแม่สอดได้ดำเนินการปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วนโดยเคร่งครัดเพื่อบรรเทาปัญหาดังกล่าวนายณัฐวุฒิ ทวีเกื้อกูลกิจนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากได้กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากเป็นองค์กรที่มีเขตรับผิดชอบครอบคลุมทั้งจังหวัดโดยมีนโยบายด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสาธารณสุขโดยการส่งเสริมสนับสนุนสงเคราะห์การพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กสตรีผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุจึงได้จัดโครงการเพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุให้มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นสุขทั้งกายและสุขภาพใจมีความภาคภูมิใจในตัวเองอีกทั้งได้รับการยกย่องจากบุตรหลานและคนใกล้ชิด ชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรงจัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนมีนาคมค่ะ กลุ่มงานสาธารณสุขคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดและชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรงจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพพร้อมร่วมประชุมประจำเดือนมีนาคมโดยมีการบรรยายให้ความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุณที่ทำการชุมชนร่วมแรงเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนายแก้วศรีมูลหัวหน้าชมรมผู้สูงอายุชุมชนร่วมแรงเป็นประธานในที่ประชุมกิจกรรมช่วงเช้าประกอบด้วยการตรวจสุขภาพการวัดความดันโลหิตวัดส่วนสูงและชั่งน้ำหนักให้กับสมาชิกชมรมผู้สูงอายุต่อด้วยกิจกรรมการไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิจากนั้นนายเมธายิ่งยวดประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดชี้แจงข่าวสารจากหน่วยงานโรงพยาบาลแม่สอดและจากเทศบาลนครแม่สอดให้แก่ผู้สูงอายุได้รับทราบถึงเรื่องการจัดงานมหกรรมการออกกำลังกายของผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ห้องประชุมเพชรชมพูอาคารเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาโรงพยาบาลแม่สอดการจัดงานวันผู้สูงอายุจังหวัดตากณศูนย์แสดงสินค้าและศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอดในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด การชี้แจงถึงการระบาดของโรคไข้เลือดออกพร้อมแนะนำการป้องกันโรคไข้เลือดออกจากเจ้าหน้าที่คลินิกชุมชนอบอุ่นปิดท้ายด้วยกิจกรรมการออกกำลังกายและร่วมรับประทานอาหารกลางวัน สถานีตำรวจภูธรแม่สอดมอบใบประกาศนียบัตรแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านแม่ปะหลังจากจบการอบรมหลักสูตรครูแดค่ะ ที่ห้องประชุมโรงเรียนแม่ปะเขตตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดนางกุหลาบแกมเงินผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ปะนำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก เข้ารับประกาศนียบัตรหลังจากที่นักเรียนทั้งหมดผ่านการอบรมหลักสูตรครูแดจากสถานีตำรวจภูธรแม่สอดโดยพันตำรวจเอกพัชระคำเมืองมาผู้กำกับการสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสถานีตำรวจภูธรแม่สอดเป็นประธานในพิธีและมีพันตำรวจโทเฉลิมศักดิ์ตีพนากรรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนเป็นผู้กล่าวรายงานด้วยทางรัฐบาลได้กำหนดให้มีการแก้ไขและป้องกันปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติโดยใช้หลักยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดเป็นยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วยกลยุทธ์แผนที่สามคือการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดซึ่งเป็นแผนที่มุ่งสู่การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเยาวชนกลุ่มเสี่ยงรวมถึงเยาวชนทั่วไปและเน้นความสำคัญในเรื่องการป้องกันปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาโดยการขจัดปัจจัยเสี่ยงที่เอื้อต่อปัญหายาเสพติดให้หมดไปสร้างคุณภาพชีวิตและทัศนคติให้กับเยาวชนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยมีการมุ่งเน้นกลุ่มนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ต้องเร่งดำเนินการดังนั้นสถานีตำรวจภูธรแม่สอดจึงได้จัดทำโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้ยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือโครงการครูแดเข้าทำการสอนในโรงเรียนเขตพื้นที่รับผิดชอบโดยมีการจัดครูตำรวจหรือครูแดเข้าไปดำเนินการสอนห้องเรียนละ สิบสาม ชั่วโมงในภาคเรียนนี้ทางสถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนบ้านแม่ปะโดยได้จัดนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก จำนวน สอง ห้องเรียนเข้าร่วมโครงการอบรมในครั้งนี้ นายอำเภอแม่ระมาดสนธิกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจยึดไม้สักท่อนที่ถูกลักลอบตัดในเขตพื้นที่ป่าสงวนอำเภอแม่ระมาดพบของกลางกว่าหนึ่งร้อยท่อนค่ะ นายชเวงศักดิ์ใจคำ นายอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก และนายรัตนกุลสังขศิลา ปลัดอำเภอแม่ระมาด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทหาร หน่วยงานป่าไม้ ตำรวจป่าไม้ ตำรวจภูธรแม่ระมาด และตำรวจจากกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่เจ็ด อำเภอแม่ระมาด เข้าตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ระมาด ในเขตพื้นที่บ้านห้วยปลากอง ตำบลคะเนจื้อ อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก พบไม้สักท่อนจำนวนกว่าหนึ่งร้อยท่อนกระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ป่า พบร่องรอยการชักลากข้ามไปยังฝั่งพม่าจำนวนมาก อีกทั้งยังพบต้นไม้ที่เหลือแต่ตอไม้ ต้นสักบางต้นมีอายุนับหนึ่งร้อยปี ถูกตัดจำนวนมาก บางต้นถูกเลื่อยยนต์ตัดแต่ยังไม่ได้ทำการโค่น ในการตรวจสอบครั้งนี้สืบเนื่องมาจากการตรวจยึดไม้สักท่อนจำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ท่อน ริมฝั่งแม่น้ำเมย บ้านห้วยปลากลอง ขณะที่นายทุนค้าไม้กำลังให้แรงงานชาวกะเหรี่ยงสัญชาติพม่าทำการชักลากข้ามไปยังฝั่งพม่านายชเวงศักดิ์กล่าวว่าได้สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายร่วมกันลาดตระเวนพื้นที่เพื่อหาแหล่งที่มาของไม้ที่ถูกตัดโค่นและชักลากข้ามไปยังฝั่งพม่าเพื่อทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ข้ามมายังเขตไทย โดยก่อนหน้านี้พบไม้จำนวน ห้าสิบถึงหกสิบ ท่อน บริเวณฝั่งแม่น้ำเมยชายแดนไทยพม่าบ้านห้วยปากลองตำบลคะเนจื้ออำเภอแม่ระมาดและจากการตรวจค้นครั้งนี้พบไม้ที่ถูกตัดอีกจำนวนมากจึงได้ตรวจยึดไว้ทั้งหมดส่วนการแก้ไขปัญหานั้นต้องสนธิกำลังเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเพื่อวางมาตรการในการป้องกันต่อไปผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจพบไม้เพิ่มเติมและดูพื้นที่ป่าที่ถูกตัดทำลายนั้นได้มีกองกำลังฝ่ายชนกลุ่มน้อยที่อยู่ฝั่งประเทศเมียนมาใช้อาวุธปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าเป็นระยะแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยไม่สนใจคงเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากเปิดเผยว่าไม้ที่ถูกตัดจากป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ระมาดยังมีพันไม้งดงามหลากหลายชนิดป่าไม้ส่วนมากเป็นป่าเก่าแก่มีต้นไม้สักขนาดใหญ่จำนวนมากทั้งนี้ในการลักลอบตัดไม้ครั้งนี้เพื่อนำไปผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วส่งเข้ามายังฝั่งไทย หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดช่วงเวลานี้แล้วค่ะวันนี้ดิฉันกรวรรณนาแก้วขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
တုံညာကလွဲပြီးဘာတစ်ခုမှမရှိခဲ့ရှိစဖို့ခက်ခဲငါရဲ့ပန်းနိုင်လေအခုတော့အလုံးပြည့်စည်သွားပြီပဲကြိုးစားပြီးချော်ပြန်လဲငါတရှုံးနေပဲအိမ်မက်တစ်ခုလိုရွက်နေနေစေ။
မင်္ဂလာပါခင်ဗျာ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังติดตามชมรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านกับทางรายการอยู่ในขณะนี้ วันนี้ก็อีกเช่นเคยทางรายการพูดจาภาษาพื้นบ้านก็อยากจะนำคุณผู้ชมได้มาเรียนรู้ภาษาพื้นบ้านในแนวของบทสนทนา วันนี้ทางรายการมีบทสนทนาง่ายๆที่จะสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของท่านผู้ชมได้ เช่นคำว่าอตูตูตัวมาลา ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยก็มีความหมายว่าไปด้วยกันไหม หรือ อีกแนวก็คือว่าไปพร้อมกันไหม ในประโยคนี้ก็อีกเช่นเดียว ถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีโอกาส เมื่อได้ได้รับฟังได้รับชมแล้วคุณผู้ชมลองนำไปฝึกพูด กับเจ้าของภาษาหรือกับเพื่อนบ้านกับคนข้างเคียงดู แล้วคุณผู้ชมก็จะสามารถที่สนทนากับเจ้าของภาษาได้อย่างเข้าใจได้อย่าง ง่ายๆ คุณผู้ชมท่านใดมีโอกาสก็ลองนำไปใช้ดู ลองมาออกเสียงตามดูอีกสักครั้งหนึ่ง อาตูตูตัวมาลา อาตูตูตัวมาลา สำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าเมงกลาวะ สวัสดีครับ
အယောင်ဝဲလေတောနဲ့တောင်ဆွဲလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းရှင်းလေရတလေရှုခင်းတွေကစုံလင်းရှင်းမူ။
ประกาศจังหวัดตาก เรื่อง ขอความร่วมมือป้องกันไฟป่าและงดเว้นการเผาวัชพืช ในช่วงฤดูแล้งของทุกปี จังหวัดตากจะประสบปัญหาและได้รับผลกระทบจากการเกิดไฟไหม้ป่าอย่างรุนแรง และจากการเผาวัชพืชของเกษตรกรเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ ส่งผลกระทบและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ความเป็นอยู่ของประชาชน รวมทั้งมีผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน จึงใคร่ขอความร่วมมือในการงดเว้นการจุดไฟในป่าทุกกรณีโดยเด็ดขาด รวมทั้งควบคุมการเผาวัชพืช หากมีความจำเป็นต้องเผาวัชพืชเพื่อที่จะเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูก จะต้องมีการทำแนวกันไฟ และควบคุมการเผาอย่างใกล้ชิดเพื่อไม่ให้ลุกลาม หากพบเห็นไฟไหม้ป่าหรือไฟไหม้ในที่โล่งพื้นที่ต่างๆ ขอให้ช่วยดับ หรือแจ้งหน่วยงานควบคุมไฟป่า หรือโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดแปดสี่ และ หนึ่งสามหกสอง หากผู้ใดฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
รณรงค์หยุดเผาขยะเพื่อลดปัญหาหมอกควัน ลดปัญหาสุขภาพ ลดอุบัติเหตุ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หยุดลักลอบจุดไฟ เผาเศษหญ้าแห้ง เศษขยะในชุมชน หมู่บ้าน และตามถนนหนทางต่างๆ รวมทั้งริมข้างทางรถไฟโดยเด็ดขาด เพราะจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพจากปัญหาหมอกควัน
โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ คนในชุมชนควรช่วยกันสอดส่องดูแล เฝ้าระวัง หรือเตือนยับยั้ง อย่าให้จุดไฟเผาไร่ เผาขยะ หรือจุดไฟเผาป่า สำนึกถึงส่วนรวมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
ประกาศ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้วยโรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้กำหนดการเปิดรับสมัครนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โดยมีการจำหน่ายใบสมัครและรับสมัคร ณ โรงเรียนเทศบาลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ ประเภทโควต้า รับสมัครวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทความสามารถพิเศษ รับสมัครในวันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประเภทนักเรียนทั่วไป รับสมัครในวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และนักเรียนทุกประเภทจะทำการสอบพร้อมกันในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ประกาศเทศบาลนครแม่สอด รับสมัครสอบแข่งขันบุคคลเพื่อบรรจุบุคคลเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงประกาศรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อบรรจุบุคคล เข้ารับราชการเป็นพนักงานเทศบาล สังกัดเทศบาลนครแม่สอด จำนวน ยี่สิบสอง ตำแหน่ง สามสิบ อัตรา ผู้ประสงค์จะสมัครสอบให้สมัครสอบแข่งขันได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันศุกร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันและเวลาราชการ ณ อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ได้จัดบรรพชาสามเณรและธรรมจารินี ภาคฤดูร้อนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รุ่นที่ สี่ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยรับสมัครนักเรียนชายและหญิงอายุตั้งแต่ เก้า ปีขึ้นไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน โดยมีพิธีบรรพชา ณ สำนักป่าโกช่วยอริยการาม ในวันอาทิตย์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ ห้า และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เจ็ด แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง หก ประกาศมหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะรัฐศาสตร์ สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต ศูนย์การเรียนรู้ จังหวัดตาก เปิดการเรียนการสอนในระดับปริญญาโท หลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยวิธีการเรียนการสอนโดยคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และมหาวิทยาลัยอื่นๆที่เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาวิชา เดินทางมาสอนโดยตรงที่ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนสรรพวิทยา อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในการนี้ศูนย์การเรียนรู้จังหวัดตากแม่สอด ได้เปิดทำการรับสมัครนักศึกษาใหม่รุ่นที่ แปด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสมัครและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในวันเสาร์และอาทิตย์ ณ สถานที่รับสมัครโรงเรียนสรรพวิทยาคม อาคาร สอง ห้อง สองสองแปด และ สองสามแปด ติดต่อผู้ประสานงานคุณน้อย โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สาม สี่ สี่ เก้า แปด ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สถานที่รับสมัครณเทศบาลนครแม่สอด กองวิชาการ ติดต่อผู้ประสานงานคุณแววดาว โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก สาม ห้า ห้า ขอเชิญร่วมงานการอบรมสัมมนาเรื่อง ก้าวรุกตั้งรับสู่ประชาคมอาเซียน บทบาทท้องถิ่นไทย การเตรียมความพร้อม การจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์กลางการแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หรือศูนย์โอท็อป ในครั้งนี้ท่านจะได้พบกับการแสดงสินค้าอัญมณีแห่งเอเชีย งานแสดงสินค้าโรงงานราคาถูก Factory Outlet และการจัดนิทรรศการอาเซียนเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอด และท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนครแม่สอด โรงเรียนสรรพวิทยาคม เปิดจำหน่ายใบสมัครล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องวิชาการ ทั้งห้องเรียนพิเศษ เอ็ม พี เอ็ม อี พี Smart และห้องเรียนทั่วไป โดยจะเริ่มเปิดเรียนทุกระดับชั้นในวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ พี พี เอช เอ ดอท เอ็ม โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ต่อ หนึ่งศูนย์สอง ห้องวิชาการ โรงเรียนสรรพวิทยาคม ประกาศสำนักงานสรรพากรพื้นที่ตาก กำหนดเวลายื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ท่านสามารถยื่นแบบได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หรือยื่นแบบผ่านเว็บไซต์สรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกา